ขนส่งจังหวัดจันทบุรีครับได้มอบป้ายจุดจอดรถรับส่งนักเรียนเพื่อแก้ไขปัญหาการกีดขวางการจราจรบนท้องถนนนะครับและเพื่อเป็นการป้องกันอุบัติเหตุด้วยครับ วันนี้เวลา เก้านาฬิกานายฉัตรชัยชัยธาขนส่งจังหวัดจันทบุรีมอบป้ายจุดจอดรถรับส่งนักเรียนให้แก่ผู้บริหารโรงเรียนศรียานุสรณ์และโรงเรียนเบญจมราชูทิศ มีนางสุการดาสุทธิพัฒนกุลนายกเทศมนตรีเมืองจันทบุรีพร้อมด้วยคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลหัวหน้าส่วนการงานและเจ้าหน้าที่สถานีตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรี ร่วมรับมอบป้ายจุดจอดรถรับส่งนักเรียนณโรงเรียนศรียานุสรณ์และโรงเรียนเบญจมราชูทิศ ตามที่สำนักงานขนส่งจังหวัดจันทบุรีได้มีการจัดประชุมสัมมนาเรื่องมาตรการด้านความปลอดภัยสำหรับรถรับส่งนักเรียนจังหวัดจันทบุรีเมื่อปลายเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ซึ่งการประชุมนะครับได้กำหนดแนวทางในการแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับจุดจอดรถรับส่งนักเรียนบริเวณหน้าโรงเรียนโดยในวันนี้นายฉัตรชัยชัยธาขนส่งจังหวัดจันทบุรีได้มอบป้ายจุดจอดรถรับส่งนักเรียนและป้ายให้ความรู้เกี่ยวกับการจราจรให้แก่ผู้บริหารโรงเรียนศรียานุสรณ์และโรงเรียนเบญจมราชูทิศ ซึ่งเทศบาลเมืองจันทบุรีดำเนินการตีเส้นจุดจอดรถนักเรียนภายในโรงเรียนทั้งสองแห่งเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาการกีดขวางการจราจรบนท้องถนนและป้องกันอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในช่วงเวลาเร่งรีบบริเวณหน้าโรงเรียนนะครับ นักเรียนสามารถนำรถจักรยานยนต์เข้ามาจอดในโรงเรียนได้อย่างเพียงพอซึ่งการจัดพื้นที่ในการจอดรถรับส่งหรือรถจักรยานยนต์ของนักเรียนจะช่วยลดปัญหาด้านการจราจรได้เป็นอย่างดีครับ